โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรเน็ตของ True Move H ระบบเติมเงินกันครับ โปรตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตความเร็ว 20 เมกที่ปริมาณการใช้งาน 60 จิกนะครับ หลังจากนั้นปรับความเร็วเป็น 1 เมกจนครบรอบอายุการใช้งาน 30 วันนะครับ ตัวนี้ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือนนะครับ มี True Wi-Fi ฟรีไม่จำกัด แถมให้ใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 300 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 900 ดอกจัน 7598 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยครับ โปรตัวนี้นะครับ จริงๆ เป็นโปรสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วันนะครับ แต่จากการทดลองนะครับ ซิมเก่าของ True Move H ระบบเติมเงิน บางซิมก็สามารถกดรหัสสมัครโปรตัวนี้ได้นะครับสำหรับซิมเก่าที่จะทดลองสมัครโปรตัวนี้นะครับ ยังไม่ต้องเติมเงินนะครับ ให้ทดลองกดรหัสสมัครตัวนี้ดูก่อนนะครับ ถ้ากดรหัสสมัครแล้วได้รับข้อความตอบกลับมา ข้อความว่าไม่สามารถสมัครแพ็กเกจได้ เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการอีกครั้ง ถ้าได้รับข้อความแบบนี้ค่อยเติมเงินแล้วกดรหัสสมัครใหม่นะครับสำหรับซิมเก่า เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการสมัครสำหรับท่านที่ใช้งาน True Move H ระบบเติมเงินนะครับ สวัสดีครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ